วันพีชนะครับ วันพีชนี่ครับ หนังญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้มีหลายภาคมากเลย
สาวของเชงคูนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะคะ น้องก็ได้กินผลไม้ปีศาจเข้าไปนะคะ ซึ่งผลนั้นคืออะไรทุกคนต้องไปรอดูชมนะคะ ในวันพีชฟิล์มเรดค่ะ
น้องเมย์นางสาวไทยค่ะ
น้องเมย์ครับนางสาวไทยใช่ไหมสวยมากครับได้เห็นน้องเมย์ตัวจริงๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยกว่า
แม่เจ
ที่เราเห็นในทีวีอีกครับนี่ตัวจริงเลยครับโอ้โห
สวัสดี
ผม นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร เอาแต่ละสีเนี่ยครับเอามาผสมผสานนะครับจนกลายเป็น ภาพครับที่ผืนใหญ่ นะครับเป็น wall art งานดีไซน์ดอกไม้ตัวนี้ ทุกท่านรู้ไหมครับทำมาจากอะไร ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ สั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ เราอยู่กับบรรยากาศหนังเรื่อง One Piece กับฉากจำลองนะครับ สวัสดีครับผมความสุขนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวนะครับ พื้นที่ของ One Piece นะครับ One Piece นี่ครับ การ์ด One Piece นะครับ วันนี้ผมพาลูกมาเที่ยวนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ นี่ตัวนี้ตัวอะไรครับพี่สุด อะไรครับ เหรอลูฟี่ นะครับลูฟี่นะครับ เป็นพระเอกใช่ไหมฮะเพราะว่า หนังเรื่องนี้นะครับพวกเราประทับใจมากเพราะว่าเป็นหนังญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้มีหลายภาคมากเลยนะครับดูกันตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะครับนะฮะไม่แพ้โดราเอมอนนะครับแล้วก็สนุกมาก แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยเขาแค่เป็นการ์ตูนแต่ตอนนี้นะครับเขาเอาคนตัวจริงๆนะครับมาทำเป็นหนังนะครับแล้วก็มีหลายภาคให้ติดตามนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับเขาจำลองสถานที่ครับให้พวกเราได้ถ่ายรูปให้เห็นบรรยากาศนะครับ สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับ เหมือนที่เขาถ่ายทำกองถ่ายเลยครับเหมือนอยู่ที่กองถ่าย นะครับ น่ารักมากเลย เด็กๆก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับ One Piece นะครับ อยู่ที่ ไอคอนสยามนะครับ ไอคอนสยาม นะจำลอง ในวันเนี่ยครับ เหมือนกับว่าเป็นฉากหนังเลยนะครับ แล้วก็ให้น้องๆหลายๆคนนะครับ มาถ่ายภาพนิ่งได้ นะครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่เราเข้ามาอยู่ในฉากของความสุขนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา ลูฟี่กันนี่ครับน่ารักมากเลยนี่ใช่ไหมครับ เด็กๆชอบมากเลยใช่ไหมครับนี่ครับ นี่ครับผลครับ นะฮะถ้าใครได้กินผลก็จะมีการแปลงร่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแอบดูนะครับดูหน้าลูฟี่ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอ้ยลูฟี่กำลังยิ้มอยู่ครับ <laughs> นะครับกำลังยิ้มอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศฉากหนัง ของหนังเรื่อง วันพีช นี่คือนกส่งสาร นะครับที่หลายๆคน รู้จัก ในหนังนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะฮะ ของหนังแอนิเมชันสไตล์ญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็ประทับใจ เกิน 10 ปีนะครับหนังเรื่องนี้นะครับมีหลาย แอคชั่นมากเลยแล้วก็มีหลายตอนนะครับสนุกสนานนะครับถ้าใครยังไม่เคยรับชมอย่าลืมนะครับลองไปติดตามชมใน ของ Netflix ครับ
อินค่ะพออยู่ในรอบงานแล้วแบบเริ่มมี คนพูดให้ฟังเงี้ยมันเริ่มอยากดูแล้ว
อยากดูใช่ไหมฮะ
อยากดูตั้งแต่ตอนแรกเลยแต่ว่า
แต่
ดูอาจจะไม่ไหวเท่าไหร่พันกว่าตอน
พันกว่าตอน
<laughs>
<laughs> เหมือนโดเรมอนนะเหมือนโดเรมอนสมัยก่อนๆมาเรื่อยมามีมาหลายตอน
มีอะไรมาเรื่อย ใช่เพราะอย่างตัวผลไม้หนูนึกว่าเป็นในนี่ไข่
ไข่ใช่ไหม
แต่จริงๆเขาเป็นผล
เป็นผล
ที่แบบกินไปแล้ว
กินไปแล้วแปลงร่างตัวยืดอะไรอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนมีอิทธิฤทธิ์
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนกระเป๋าวิเศษของโดเรมอน
มีควักมาแล้ว
มีควักมา
<laughs>
มาช่วยโนบิตะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เยอะนะคนที่เป็นแฟนคลับตัวยงเขามา แบบมากันเยอะมาก
มาเยอะมากแล้วก็แต่งชุดมาด้วยนะแต่งชุดมาด้วย ก็เรียกว่าใจตรงกัน
ใช่ บางคนเอาตุ๊กตาตัวเล็กมาถ่ายรูป
หล่อด้วย
ฟี่
อ๋อลูฟี่
คนดูตั้งแต่แบบตัวเองเด็กๆ
ใช่ใช่โตมาก็ยังดูอยู่อย่างเงี้ยก็ยังดูอยู่นะตามนะถ้าใครยังไม่เคยดูนี่ต้องกลับไปติดตามนะฮะต้องกลับไปดูที่ว่า ตัวลูฟี่เนี่ยมันคือใครใช่ไหมครับสนุกขนาดไหนนะแล้วก็มีความเปิ่นๆเป็นยังไงนะ <laughs> ใช่ไหมครับน้องอยากจะไปดูเลยเราต้องไปดูตามนะครับของ Netflix ใช่ไหมครับ Netflix นะครับ
ดูได้ตั้งแต่วันที่31
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นหนังเลยนะครับนี่ครับเป็นแผ่นหนังแล้วก็เป็นแผนที่ นะครับ โอ้โหนี่ครับเวลาที่เราจะเดินทางครับไปกับเรือกราสีเรือนะครับนะฮะก็ต้องดูแผนที่นี้นะครับ ถ้าใคร ดูหนังเรื่องนี้จะรู้เลยครับว่าเรือลำนี้ เป็นเรือที่เท่มากนะครับ มาดูหัวเขาซะก่อนนะครับ แกะหรือแพะครับเด็กๆครับแกะหรือแพะครับ นะฮะ
นี่ก็เป็นจุด อีกหนึ่งฉากหนังนะครับที่เป็นภาคแอนิเมชัน
ไหน
แอคชั่น อีกมุมหนึ่งนะครับที่โดนจับมาเป็นตัวประกัน อันนี้ก็มุมพระเอกครับ ตัวตลกประจำเรื่องครับ
ตอนนี้มาเจอคุณน้องครับโอ้ยชุดนี้น่ารักมากเลยครับ
อุตาเองค่ะ
นะอันนี้เรียกว่าชุดอะไรครับตัว
อันนี้เป็นชุดคอสเพลย์น้องอุตาค่ะ
โอ้สวยงามมากเลยครับ นะโอ้โห น่ารักมากเลยครับ
ก็ตอนนี
มีสองสีด้วยนะครับผมก็สองสีปีกก็สองสีใช่ไหมครับ
้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงตาม character ของน้องในฉบับ movie เลยนะคะ movie Film Red นั่นเองค่ะ
ครับ โอ้ยงั้น present ตัวนี้หน่อยครับตัวนี้ มี
น้อง สำหรับน้องอุตานะคะ ในเรื่องทุกคนก็จะรู้กันว่าเป็นลูกสาวของเชงคูนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะคะ
อื มอืม
น้องก็ได้กินผลไม้ปีศาจเข้าไปนะคะ ซึ่งผลนั้นคืออะไรทุกคนต้องไปรอดูชมนะคะ
อ่า
ในวันพีช Film Red ค่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ค่ะ
อืม โอ
ก็หวังว่า
้
Netflix จะเอาเข้ามาให้พวกเราได้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันเร็วๆนะคะ ยังไงก็ขอฝากน้องอุตาไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็อย่าลืมดู Netflix ด้วยนะคะ One Piece Live Action สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
สนุกมากๆเลย
อย่าลืมดูกันนะคะ
คร
ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมากเลยครับ
นะคะ
นะ
ไหนไหน
ตัวเนี้ยที่ถ่ายกัน
นี่ มาดูกันใช่ไหมครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นชุดอะไรครับ
ชุดคอสเพลย์ครับทาฟาก้ารอ
อ่า เหรอครับเป็นตัวอะไรนะครับ
ครับผม ทาฟาก้ารอครับ
อ๋อแล้วเขามีอิทธิฤทธิ์ยังไงบ้าง
มันก็จะเป็นเขาเป็นหมอครับ
เป็นหมอ่เป็นหมอใช่ไหมฮะเดี๋ยวลอง present หน่อยดิครับว่าตัวนี้ทำไมถึงชอบครับ
ใช ใช่ ก็พอดีวันนี้ไปแข่งการ์ดวันพีชมาด้วยครับ แล้วก็เล่นการ์ดคอนเซปต์ของตัวนี้พอดีก็เลยแบบแต่งคอสไปเล่นการ์ดมา
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
ครับผม
เป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม
นะเออเท่มากเลยครับ
ครับ
สวยมากเลยหล่อด้วย <laughs> เราต้องดูแผนที่กันก่อนใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปทางทิศโอ้ นี่แผนที่ โอ้โห อยู่ในทวีป ไหนครับทวีปยุโรปอยู่แอตแลนติกโอ้โหนี่ครับมีบอกทิศด้วย ว้าว โอ้ ครับ วันนี้ครับ ผมโชคดีมากเลยครับ ประกวดครับ Miss Thailand ครับ นะฮะ งามมากเลยครับ โอ้โห
น้องเมย์นางสาวไทยค่ะ
น้องเมย์ครับนางสาวไทยใช่ไหมสวยมากเลยครับ
<laughs> ขอบคุณ
ฮะสวยมากเลยครับ น้องเมย์ครับ น้องเมย์ครับ Miss Thailand ครับ นะ
นี่เขาอยากขอถ่ายรูปด้วย
โอ้ย ครับพอได้ไหมครับโอ้โหสวยงามมากเลยวันนี้ครับผมดีใจมากเลยครับได้เห็นน้องเมย์ตัวจริงๆเลยครับโอ้ยสวยกว่า ที่เราเห็นในทีวีอีกครับนี่ตัวจริงเลยครับโอ้โห ผมขอถ่ายรูปกับน้องเมย์หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
นะครับ โอ้โหผมมือสั่นแล้วผม นะฮะ ครับขอได้ไหมครับ
ได้สิคะเราเซลฟี่กันก็ได้นะพี่นะ
เอาละครับเราเซลฟี่ได้เลยโอ้โหน่ารักมากเลยครับ1
ได้เลย
2 1 2โอ้โห1 2โอ้โหครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับโอ้โห นี่ครับ ดีใจมากเลยครับโอ้ยได้ทางกับนางสาวไทยครับนะฮะนางสาวไทยอะครับโอ้โห สวยมากเลยครับ นะฮะ โอ้โห โอ้โหสวยงามมากครับ ตัวจริงนี่ผิวเนียนเลยอะครับ ผิวสวยมาก
บอกให้มีผิดข้างได้ไหม
พี่ชุดออกไทยมากเลยอะพี่ นะฮะดีไซน์เลี่ยมดีนะครับ นะ
โอเคดีหนึ่งสองสาม
โห
รอแป๊บนึงรอคนไปก่อน
นะฮะสวยมากเลย
รอแป๊บรอแป๊บดี
นะครับ สวยมากเลยครับ ผมได้มีโอกาสได้มาเห็น นะครับ
โอเคดีหนึ่ง
วันนี้เราได้มาดูการทำงานของ Miss Thailand นะครับ สวยมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นเสากระจกครับ นะครับคอลัมน์ก๊าซ แล้วก็มี lighting นะฮะ เพื่อที่นำทางครับ มาให้เราชมวิว ชมแสงสีสัน ของบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ต่างชาติเยอะมากเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
มุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ โอ้ คนข้างล่างเยอะมากเลยครับ ที่เตรียมรอขึ้นเรือครับ โอ้โห แถวยาวไปถึงนู่นนะครับ ครับ เตรียมรอขึ้นเรือครับ โอ้โห ค่ำคืนนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับ เป็นภาพบรรยากาศ เมืองหลวงยามราตรี บางทีนะครับที่เราไปต่างประเทศ เราก็อยากจะเห็นทิวทัศน์ของเมืองหลวงของเขา นะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง เป็นเมืองหลวงของไทยแลนด์ นะครับ ที่มีบรรยากาศริมน้ำ แล้วก็ บรรยากาศของ นักท่องเที่ยว ที่ท่องเที่ยวอยู่บนเรือสำราญ หลายลำเลยครับ แล้วก็ทุกลำผมเห็นนะว่า คนเยอะมากเลยครับ เป็น จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับ ไฮไลท์ในวันนี้ ที่ผม ตั้งใจที่จะมาชม
คือบรรยากาศ ริมน้ำยามค่ำคืนนะครับ กินลมชมวิว มาในระดับหนึ่งแล้วครับแต่ตอนนี้ อยากจะหาอะไรทานแล้วครับท้องเริ่มร้องแล้วครับ
ครับ แล้วก็เข้ามาอีกโซนหนึ่งแล้วครับ นะฮะที่ผมชอบมากเลยก็คือ เขามี wall art นะครับ นะฮะเป็นไม้ครับ นะฮะแต่เขา ทำเป็น ดีไซน์ กราฟิกนะฮะ ค่อนข้างสวยนะเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับมาต่อกันจนกลายเป็น รูปภาพนะฮะ นะครับเหมือนกับว่าเกี่ยวข้องกับ กาแฟครับนะฮะ นะครับเพราะว่าอยู่ข้างๆบาร์ นะครับ สวยงามมากเลยฮะ นะครับ จริงๆไม่ใช่เป็นไม้ชิ้นใหญ่นะเป็นไม้ชิ้นเล็กๆครับ นะฮะ แล้วก็มีความต่างก็คือคุณ เดินเที่ยวกันมาก็หิวแล้วครับ นะครับพอดี มาซื้อขนมปังเลยครับเดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศนะครับ ที่ผมชอบมากเลยครับ เป็นบันได ลอยตัวครับ นะครับ เขาปูพื้นด้วยไม้นะฮะ แต่เป็นบันไดที่ขึ้นมาชั้น2ครับ บรรยากาศสวยครับ ของที่นั่งเล่นนะฮะ เป็น layer ครับบรรยากาศดีมากเลยครับทางร้านนะครับ นี่ครับนี่ห้องหนึ่ง ดูมือจับเขาสิครับ อย่างเท่ครับนะฮะ เอาเหล็กคล้ายๆเหล็กกล่องครับมาตัด นะครับ แล้วก็กระจกของเขานะฮะมันคล้ายๆ texture ของ ล้อลูกฟูกอะฮะแต่เป็นกระจกนะครับ กระจก safety นะครับ แล้วก็ ผิววงกบกับผิวประตูนี่เป็นไม้สีเดียวกันเลยนะครับ work มากเลย นะครับ สตาร์บัคนี่เข้าใจดีไซน์ครับแต่ที่ผมชอบงานนี้ดีครับ โอ้โห งานดีไซน์ดอกไม้ตัวนี้ ทุกท่านรู้ไหมครับทำมาจากอะไร ผ้าครับ นะครับแต่เขามาถัก เป็นด้ายกระสอบครับ นะฮะ ครับสวยงามมากเลย นะครับ วันนี้ผมดีใจมากเลยนะครับที่มาเที่ยวนี้อ้าวร้องพอดีเลยโอเค เดี๋ยวต้องลงไปแล้วครับ นะฮะ วันนี้สนุกมากเลยนะครับได้มา ชมความสวยงามนะครับของไอคอนสยามแล้วก็มาชมงานดีไซน์หลายๆแบบนะครับ แล้วก็ได้มาเจอคนงามด้วยนะครับ Miss Thailand นะครับเข้ารอบสุดท้ายนะครับสวยงามมากนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปดีๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาฝากทุกๆคนนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับฝากช่องความสุขสนุกทุกวันด้วยนะครับ ร้องแล้วครับโอ้โห มือสั่นไปหมดแล้วครับ นะฮะเพราะว่าเขาอยากจะกลับบ้านแล้วครับ ไม่ยอมเลยไม่ยอมหยุดเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปเอาแล้วครับ เอ้าหาทางลงไม่เจอครับ บันได